ใกล้สิ้นปีเก่า ย่างเข้าสู่ปีใหม่แล้ว ขออวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านนับถือเคารพบูชาอยู่ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต โรคภัยไข้เจ็บที่มีจงจางหาย ความยากจนที่มีจงหมดสิ้น หนี้สินทั้งหลายที่มีจงหมดไป มีความเป็นอยู่ที่ดี มีโชควาสนาดี ถูกหวยรวยเบอร์ ถูกรางวัลที่ 1 12 ล้าน สาธุ สาธุ